เดี๋ยว มึงดูกูนะ
โอเค
กูรู้ใจออกกูรู้
คืออะไร
เอามาสิ
อ๋อจะหอมแก้ม
เอ้า
เขาชงมาแล้วพี่
ไหนต้องทุกเวทีอยู่แล้วแหละ
ดีมากดีมาก
เองสองคนว่าอะไรวะเมื่อกี้อะ
ก็ว่าพี่หล่อมากพี่หล่อ
พี่ปายขี้เก๊กก็บอก
พี่ปายขี้เก๊กมากเลยพี่ปาย
ไม่ขี้เก๊กเขาออกมาเมื่อกี้
ไม่แต่เมื่อกี้เขาขี้เก๊กไง
กูได้ยินชื่อนุกเมื่อกี้
เดี๋ยว เลยมาแล้ว3 นาทีครับ
เดี๋ยวนะไม่ใช่ปัญหา อันนี้มันคู่คุณ
ตัดสคริปต์นุกปายไงที่หลังไง
อันนี้คือคู่ใครเล่นเกินคือเขาตัดทิ้งอย่างเดียว เอาทุกคนนะครับตั้งใจฟังให้ดี้
เฮ ย คุณก็ลงไปเถอะ
พอแล้ว
เดี๋ยวนี้
ว่ามึงว่าพี่กี้เก๊กได้ไงวะ
โอ้ยพี่ขุนช้างก็
พี่ขุนช้างก็
พอแล้ว เดี๋ยวเราถามชื่อแดนเซอร์เฉยๆ ครับสวัสดีครับไปพี่ไปรีบๆนะเดี๋ยว6 นาทีแล้วนะไป เราถามเฉยๆไม่ต้องเล่นมุกเดี๋ยวเปลืองเวลาอันนี้ชื่อ
อีกเจ็ดเพลงก่อน
อีก4 เพลง
โอเค4 เพลงนะพี่นะอีก4 เพลง
4 หรือ 5นี่แหละเดี๋ยวไปดูกันไป
เพลงเร็วเพลงช้าเพลงเร็วเพลงช้า
เพลงช้าหมดเลย
พี่เดี๋ยวพี่นั่งคุยกับ
โอ้ยจะมาคุยทำไม อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอย
ไอ้เหี้ยไม่ส่งมาเลยเหรอทีเนี้ย
ไม่